สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
พาเพื่อนมาด้วย ทุกคนคะ มีใครได้ดู pilot หรือยังคะ เราเพิ่งดูเสร็จเมื่อกี้เลย เฮ้ยพี่ปอย พี่ปอยอยู่ไหน
พี่ปอย
พี่ปอยมาจอยไลฟ์ด้วยกันไหม
คิดถึงพี่ปอย
มาจอยไลฟ์กันไหมคะพี่ปอย เฮ้ยแอดมินเพจปาร์คมา
เราเพิ่งดู
สวัสดี
pilot เลยเมื่อกี้
สวัสดีค่ะ pilot เรื่องอะไรนะคะ
Play Park ค่ะ Play Park รักไม่คาดฝัน คือ pilot เพิ่งออกมาเมื่อกี้
เพิ่งปล่อยไป
มีฟิลเตอร์หลุด
พี่ปอยอยู่ไหนคะ มาจอยไลฟ์กันไหม ตื่นเต้นมากเมื่อกี้คือแบบ คือแบบ
เพิ่งเพิ่งดูเสร็จแบบเมื่อกี้กับยาดา
กรี๊ด
ดูพร้อมกันสดๆร้อนๆเลยเมื่อกี้ก็แบบ ตื่นเต้นมากแล้ววันนี้เราจะมาทำแบบมาบอกความรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากได้ดู
มีใครได้ดูแล้วบ้าง
pilot
ดูแล้ว มีคนบอกว่าดูแล้วดีมากครับ รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
แทนรู้สึกยังไง
รู้สึกตอนแรกลุ้นมากๆว่าจะออกมาเป็นยังไงก็ตื่นเต้นเหมือนกัน ตื่นเต้นแล้วก็แบบฟินตอนได้ดู
ยะขายลูกโป่งเหรอ ใช่ค่ะ ขายลูกโป่ง
ไม่เอาลูกมาด้วยเหรอ
รอเลยสี่ทุ่มวันนี้ ไม่ใช่ค่ะสี่โมงเย็น ออกไปแล้วด้วยเมื่อกี้นี้ ออกมาหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะทุกคน
สี่โมงเย็น
ดูแล้ว ดูแล้วเพิ่งจบเมื่อกี้เลย เป็นไงบ้างชอบไหม แทนชอบไหม
ชอบ
อยากชอบมาก
ทุกคนชอบกันไหม
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีค่ะ มีซีรีส์ค่ะ ตัวเป็นสาวแล้ว สวยมากขอบคุณค่ะ
สวยมาก พี่อาน่ารัก
เมื่อกี้ก็คือรู้สึกว่าแบบพอหลังดูจบอะ มันเหมือนแบบ มันไม่ได้จบแบบ happy ending อะก็เลยรู้สึกอึนไปสักพักใหญ่รู้สึกว่าแบบ
อืม รู้สึกว่ามี
เครียด
ซีนหลายซีนอยู่แล้วก็ค่อนข้างมีแบบดราม่าเนอะตอนจบก็แบบทิ้งให้ทุกคนลุ้นเอาว่าจะแบบเป็นยังไงต่อ
ใช่ คือเหมือนแบบ
sound effect ตอนจบก็ดูแบบ
น่ากลัวไหม
น่ากลัวอยู่
มีคนบอกว่า มีคนบอกว่าซีรีส์เราจะเป็นหนังฆาตกรรมไหม
ฆาตกรรมที่สวนสนุกอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่เป็นนะคะ เหมือนมีดราม่ามีคนบอก
ใช่เพลงเพราะด้วย เพลงใน pilot เพราะ
อันนั้นคือเพลงเรื่องนี้โดยเฉพาะป่ะคะ อ๋อเพลงจากเรื่องดุจอัปสร
อื ม
เพลงเพราะมากจริงชอบมาก ดูแล้วค่ะอยากดูเต็มๆแล้ว ทุกคนใครที่ดูแค่ในแบบแพลตฟอร์มแบบ ไอ จี หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแค่ตัวสั้นนะคะแบบแค่หนึ่งนาทีแต่ว่าถ้าใครอยากดูเต็มๆอ่ะมันมีแบบเวอร์ชันสี่นาทีอยู่ใน YouTube เข้าไปดูกันได้
ค่ะ Play Park
อยู่ใน เจสาม
Play Park รักไม่คาดฝัน ไปดูกันได้
มีใครชอบฉากไหนบ้างเราชอบฉากที่เจอกันครั้งแรก
อ่า
ที่ยื่นลูกโป่งให้กัน
ใช่แทนก็ชอบฉากนั้น
ยาก็ชอบยาชอบที่แทนยิ้มเหมือนแบบ
ฉากที่แบบ
ชอบคนนี้
ตกหลุมรักกันอะ ฉากให้ลูกโป่ง
ท็อป มีคน มีคนบอกว่า
ดราม่าหนักไหม แทนว่ามีครบทุกอารมณ์นะไม่ใช่แค่ดราม่าใช่ไหม
ใช่
คือดราม่าก็มีแต่ฉาก happy ฉากหวานๆเราก็มีเหมือนกัน หนักไหมไม่รู้อ่ะต้องรอดู
ชอบจุ๊บ โอ้ยหัวโคกเลย
หนูน้อยหมวกแดง Snow หนูน้อยหมวกแดงไม่ใช่ไม่ใช่ Snow White มาสคอต
มันคืออ๋อเออจริงด้วยมันไม่ใช่สโนไวท์นี่เราพูดผิดมาตลอดเลยอะ
มันคือหนูน้อยหมวกแดง
จองคลินิกทำฟันเหรอ
คลินิกทำฟันใกล้ฉัน ชอบฉากที่พี่อยากให้ลูกอม
อ่า
อ๋อ เอ้ยฉากที่ป้อนลูกอมปะ
ฉากป้อนลูกอม ชอบเหมือนกัน อันนั้นคือแบบเขินอะ เป็นร่างเป็นหมาป่าไม่เป็น ใครจะมาเป็นหมาป่า
เป็นวะ
อยากดูแล้ว
อยากดูเหมือนกัน
นี่แท็กแทนด้วยนะ แทนเราเกิดเดือนเดียวกันแล้วก็ปีเดียวกัน
เราเกิด
แทน
อายุเท่ากัน
ไม่เท่าแทนเป็นพี่หกวัน
เป็นพี่หกวันโตกว่าหกวัน
อยากเป็นน้องหกวัน
เกิดก่อนแค่หกวัน
พี่นันพี่นันบอกว่าฉากอุ้มเด็ก เออ
ฉากสุดท้ายใช่ไหมฉากอุ้มเด็ก
ใช่จะเป็นคุณแม่ลูกอ่อนหรือเปล่านะ น่ารักตะมุตะมิรอแล้ว รอเลยรอเลยเมื่อกี้พี่ปอยหายไปไหนแล้วเนี่ย
พี่บอยยังดูอยู่หรือเปล่า
ซีรีส์เกินคาดมากโอ้ดีใจ
Watching from Philippines. Hello Philippines fan.
ไอ มีคนถามแทน
ว่า
รู้สึกยังไง
รู้สึก ต้องตอบเป็นภาษาไทย
ได้หมดเลย
รู้สึกดีค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่า เราก็ไม่รู้มาก่อนว่า pilot จะออกมาเป็นยังไงเลยไม่รู้ว่าจะออกมาแนวไหนเลย
เคมีฟิสิกส์ชีวะ
ก็ลุ้นลุ้น แต่รู้สึกตื่นเต้นนะตอนนี้
ตื่นเต้นมากจริงตอนก่อนที่จะดูคือแบบ ตื่นเต้นสุดๆแบบเหมือนใจจะหลุดออกมาข้างนอกแล้วพอดูแล้วก็ ใจหลุดไปเลย อะไรคือพี่ยาเป็นโอเมก้าคนแรกของจักรวาล จี แอล ป่ะคะคืออะไรอ่ะ
อะไร
โอเมก้า
คืออะไรอะคะ
รู้จักแต่โอเมก้าสาม โอเมก้าคืออะไร
ก็คืออะไร
ไม่รู้
โอเมก้าคืออะไร
โอเมก้าสามวะ น้ำมันตับปลา
คนละอันหรือเปล่าอันนี้คือซีรีส์เรื่องแรกของแทนไหมคะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเรื่องแรกของแทนเลยแทนไม่เคยเล่นอะไรมาก่อน
พี่ยามีโอกาสจะเป็นคนรวยบ้างไหมคะ
น่ารักเหรอ
พี่ดิวคะได้ยินไหมคะพี่ดิวดูอยู่หรือเปล่า
น้องน้องแทนได้เล่นใจขังเจ้าไหมคะ ไม่ได้เล่นค่ะอันนี้คือเรื่องแรกที่แทนได้เล่นมาเล่นเลย
ไม่ได้เล่นค่ะ คือ
อาจจะเป็นตัวละครหลักอยู่ในใจขังเจ้า
แทนเดี๋ยวแทนจะได้เรื่องต่อไปชื่อว่าเจ้าขังใจค่ะ
ชื่ออะไร มีด้วยเหรอไม่มี
แทนยะหรือยาแทนตอบกันตอบกันแทนยะค่ะ
แทนยะหรือยะแทนนะคะทุกคน แทนยะ ค่ะชัดเจนว่าแทนยะร้อยเปอร์เซ็นต์
แทนสู้ๆนะให้มีคนบอกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องแทนเปิดแถวไหมคะ
เปิดแถว
เปิดแถวคืออะไร
แถว
แถวแฟน
อ๋อเปิดค่ะ
อ่ะ
เปิดค่ะ อ๋อแฟนเหรอแฟน โอเคปิดแล้วค่ะปิดแล้วค่ะเมื่อกี้เปิดแต่ปิดแล้ว
อ้าว อะไรอ่ะ
แทนอายุเท่าไหร่อายุยี่สิบห้าค่ะอายุเท่ายะเลยเกิดเดือนเดียวกันด้วยเกิดเดือนเดียวกัน
อ้าว
แทนโตกว่ายานะเกิดก่อนหกวัน
อยากดูเต็มเต็ม อยากดูแล้วไม่ได้คนบอกว่าอยากดูแล้ว
อยากดูเหมือนกัน
อ่ะดีใจอ่ะ
จริงๆอยากเปิดกล้องแล้วนะอยากแบบ
อยากถ่ายแล้ว
ถ่ายอยากถ่ายกันแล้วอ่ะ
พี่ยาตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากค่ะ บัตรคิวแม่ปลอมมาได้เลยค่ะ แทนอายุเท่าไหร่เท่าพี่ยาไหมใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อายุเท่ากันแทนเป็นพี่ยาหกวันนะคะทุกคนเกิดเดือนเดียวกัน แทนเกิดวันจันทร์เราเกิดวันอาทิตย์
ใช่ แทนเกิดยี่สิบ ยาเกิดยี่สิบหก
อยากเล่นเจลเรื่องแรกไหมใช่ค่ะเปิดกล้องวันไหน
ห่างกันหกวัน ยังไม่รู้เลยค่ะว่าเปิดกล้องวันไหนแต่ว่า อยากเล่นแล้ว
คืออะไรอ่ะพี่ยะเตรียมมีแม่เคปกป้องเลยคืออะไร แม่เคปกป้อง
อืม
อ๋อ ปกป้องจากคนนี้ คนนี้จะทำอะไร รังแกหรือเปล่า
เออแต่แบบพูดถึง ตอนที่ดู pilot ก็แบบฉาก love scene love scene เขินอยู่นะ
ทำไม อยากอยู่สีอะไรกัน มีสีอะไรบ้างอ่ะ
มีสี กีฬาปะ
ใช่
มีสีชมพูกับฟ้า
อ๋อฟ้ากับชมพู
เราก็ต้องไปจับฉลากกันวันอาทิตย์นี้ก่อน
อยาก
แบ่งทีม
ใช่ เราเลือกไม่ได้ครับทุกคน เราต้องวัดดวง
ใช่
ขอให้พวกเราอยู่ด้วยกันเพียง อ้าว
ขอให้อยู่ทีมเดียวกัน
ทำไมหรอ ฮะ อะไรวะ ขออะไรนะ
อ๋อ
ขอประวัติโดยสังเขปหน่อยค่ะ น้องแทน โอเค
ประวัติเหรอ
เอออ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์ให้
ก็
เกิด เกิด เกิดวันที่เท่าไหร่
สัมภาษณ์เลยเหรออ๋อ
ใช่
เกิดวันที่ ยี่สิบ มีนาค่ะ อายุเท่ายาดาเลยก็อายุ ยี่สิบห้า ปีเนาะ
ใช่เกิดปีสองพันเท่ากัน
ใช่ เกิดปี สองพันเกิดยี่สิบมีนา
แล้วก็เป็นลูกเป็นลูกคนเดียวไหมคะ
เป็นลูกมีน้องหนึ่งคนค่ะ
มีภาษาจีนยาวมากเลยอ่ะแทน
เอ้ยอ่าน
大家好，我叫亚拉，
วอวอ
我叫แทน
วอเจียวแถ
ไปจับฉลากสีที่ช่องไหม ยะ อุบไปก่อนอะแทนไปที่ช่องว่า อุบไปก่อน อุบกันหมด คู่กันแน่นอนค่ะ เย่
เย้ แทนเหรอ
เรียนจบจากที่ไหน
เรียนจบจากที่ไหนเรียนจบจากมาแต่ค่ะ จบจากมาแต่แล้วก็ไปเรียนที่อังกฤษค่ะ
ได้ปริญญาสองใบด้วยใช่ไหม
เรียนปริญญาตรีแล้วก็โทใช่
แทนยะหรือยะแทน
แทนยะ <laughs> อยู่แล้วปะแทนยะอยู่แล้วไหมทุกคน
อยากพี่อะไรหรอ อยากพี่ยายาเป็นคู่จิ้นคะ
อยากเห็นอยาก
อยากเห็นเหรอ อยากอะไรอะ
แทนยะอยากอยู่สีอะไรกันคะ
อยากอยู่สีอะไรกัน
แทนรู้ว่ายะอยากอยู่สีอะไร
พูดมา
สีฟ้าใช่ไหม
รู้ได้ไง
ก็เพราะยะชอบสีฟ้า เออแทนอยากอยู่สีอะไร
สีชมพู
เออเพราะว่าแบบชอบสีชมพูแต่จริงๆแล้วอยากอยู่ทีมเดียวกัน <laughs> ทำยังไงดีอะ
จะได้ช่วยกัน เออ
อยากอยู่ทีมเดียวกันต้องรอดูจับฉลาก
บนบานศาลกล่าว ใจหายกลัวโดนสวนโพเพค่ะ
ส่วนโพเป็นยาแทนเหรอ
สวนโพเพคะ
เป็นยาแทน
สวนโพเพคะ
จากแทนยาเป็นยาแทนเหรอ
ใช่
ไม่ได้
กลัวโดนสวนโพคืออะไรอะ
ไม่ได้สวนโพ
อะไรคือกลัวโดนสวนโพ
สวนโพแบบสวนโพแบบ P O L L
เหมือนวัดเหมือนวัด โพหรือเปล่า ไพลอตอะไรใหม่มากๆ ใหม่ใหม่มาก
ใช่เห็นว่าแบบใน pilot ฉากแต่ละฉากที่มีสวยอยู่นะ
รู้ใจกันด้วย ใช่
ใน pilot ฉากสวยอยู่นะแต่ละซีนใช่ไหม
ใช่ เรื่องนี้จะเสียน้ำตาเยอะไหมคะ
อืม
ลุ้นค่ะ
อืม
ไม่เยอะหรอก ดูจากในไพลอตก็รู้ ส่วนโพเป็นยาแทนได้ไหม ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ เราดูน่ารักมากมากมาก
น่ารักมากๆไปไปไปอาจจะไปดูอยากดู
แทนไปดูไหม ชวนน้องแทนไปยี่สิบเอ็ดเลยลูก ไปไหม
ได้
มีคนชวนแล้ว รับปากแล้วนะคะ ทุกคนช่วยกัน
ไป
record ตรงนี้ไว้ให้ด้วยว่าแทนบอกมาได้ แทนยะเท่านั้นไม่รับความคิดเห็นต่างค่ะ
อืมถูกต้อง
มีกี่ อี พี คะ ยังไม่รู้เลยอะค่ะ แทนยะ only เด็กที่อุ้มคือลูกเหรอคะ
คนนี้เด็กที่อุ้มลูกค่ะ
ลูกแทนค่ะ
เออไม่ใช่ลูกใครต้องไปรอดู
มีกีฬาอะไรบ้าง อ่า
ยังไม่รู้เลยอ่ะว่ากีฬามีอะไรบ้าง
ยังยังไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะเป็นกีฬาที่แบบ กีฬาที่ผู้หญิงชอบเล่นกัน
อืม
<laughs> มาเก็บ
เช่น
กระโดดเชือก
หมากรุก
มีคนบอกอยากดู สิบสี่ อี พี
โอ้โห
โอ้ น้องชื่อแตงกวาหรือเปล่า หนูชื่อแครอทค่ะ คนนี้ชื่อว่า
น้องชื่อแดงหรือเปล่า
<laughs> ชื่อแทน
อะไรคือแดง
ชื่อแทน
ชื่อแทนแทนยะ
ปั่นจักรยานเด็ก ทำไงจะกดบัตรได้ สวดมนต์แล้ว ขอให้กดได้นะคะทุกคน ขอให้ ใครที่แบบว่าอ่ะ
ต่อยมวยต่อยมวยไหมลูก
ไม่ต่อย
เอาผู้หญิงมาต่อยมวยกัน
<laughs> ตลกอยู่นะ มีอีกไหม
ใครเป็นกัปตันทีมกีฬาสีเหรอคะ ใครเหรอเราต้องไปจับฉลากกันก่อน
พี่ดิว
ใช่ไหมให้พี่ดิวเป็นกัปตัน
<laughs> พี่ดิว อ๋อแดงคือลูกแม่นาคจากไพลอตที่แทนโดนอ่าอ่านไม่ได้ เพราะมองไม่เห็นอ่ะ
ถ้าทำพี่ยาเสียใจ
มีคนปกป้องเรา
โดนถล่มแน่ทำพี่ยาเสียใจ เราไม่ทำพี่ยาเสียใจอยู่แล้วหรือเปล่า
ซีรีส์ได้ดูปีนี้หรือปีหน้าคะ
ไม่ ไม่รู้อ่ะ
แนะนำให้แทนไปดูงานกีฬาของยักษ์ปีก่อน
อุ๊ย เดี๋ยวจะกลับไปดูเดี๋ยวกลับไปดูเลย
ห้ามดู ห้ามดู
อยากดูละน่าสนใจมากทำไม
ห้ามดู
ปกติอะไม่ค่อยเล่นกีฬาใช่ไหม
ทำไมรู้อ่ะ
ก็เธอบอก
ใช่ไม่ชอบเล่น
ใช่ไหมแต่แทนชอบเล่นกีฬา
แต่ลองไปดูอันนั้นดูนะ
ได้ เดี๋ยวจะกลับไปดู
Love you แทนยะเล่นละครด้วยเรื่องแรกไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องแรกของแทนเลย
ชอบสีเขียว เหมาะสมกันมากเลยค่ะ ยะเป่ายิงฉุบเก่งมาก ใช่ ยะเป่ายิงฉุบชนะทุกคน
จริงปะ
ในงานถูก
มา เปล่า
หนึ่งสองสามอ้าว
อ้าวแทนชนะ
เมื่อกี้ตั้งใจให้แพ้
เป็นได้ไง
เอาใหม่
ทำไมอ่ะ
เป่ายิงฉุบ
เห็นไหมชนะอีกแล้ว
ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งเป่ายิงฉุบ ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง
เอาชนะอีกแล้วไม่ได้ อยากเป่าอย่างนี้ชุบเก่งยังไงอ่ะ
ขอสามแต้มได้ปะเอาใหม่
เอาใหม่
เป่ายิงฉุบ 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 เป่ายิงฉุบ
พอละโอเคแทนชนะแสดงว่าแทนเป่ายิงชุบเก่งกว่า
อะไรเนี่ย ไม่น่าเป่าเลยอ่ะทุกคน
อะไร
ยอมยะหน่อยด้วย แทนพยายามแล้วทุกคน กึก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  อ่ะ อ่ะ เขาบอกว่าเราแพ้แทนคนเดียว
อยาก อยากกลับไปดูไพลอตอีกครั้ง
ชนะทุกคนมาแพ้แทนคนเดียว จริงสงสัยใส่เสื้อผิดสีแล้วทุกคนจริงๆแล้วเราต้องชนะนะคะ อาจจะเกิดการผิดพลาดนิดหน่อย ทางเทคนิค เมื่อกี้แทนออกช้าหรือเปล่า
ไม่ช้าก็ออกพร้อมกัน
โอเคไป เราจะไปกันแล้วนะ
ดู อันนี้เป็นแบบ international fan
ขอ react pilot ได้ไหม ได้ค่ะ เดี๋ยวรอดูเลย เพราะว่าเมื่อกี้นี้เรามีการถ่ายกันแล้วด้วย
ใช่ถ่าย reaction pilot
ทุกคนรอดูนะคะ
กัน ก็แบบเมื่อกี้ดู
ไปกดดันคนตัดต่อได้เลย เพราะว่าเราถ่าย
ดูพร้อมกันครั้งแรกด้วยเมื่อกี้
ใช่
นะคะ
เฮ้ย กลับมาแล้ว ทุกคนเมื่อกี้เน็ตมันไม่ดีอ่ะ ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
ทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดใครแบบว่า
ใช่อย่าลืม
มีความคิดเห็นยังไงติดแฮชแท็กกันได้ใน X นะคะ
hashtag PlayParkTheSeries แล้วก็แทนยะได้นะคะใน X แล้วก็ใครยังไม่ดู
ใช่
Pilot อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ
เดี๋ยวมาไลฟ์ด้วยกันอีกนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย